สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ Cut Loss หนึ่งแสน บาทค่ะ วันนี้คุณป้าเม่าจะนำประสบการณ์ของการ Cut Loss นะ ประสบการณ์ตรงของคุณป้าเม่าเองนะคะ มาเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะ เชิญติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ก็มาพบกับบทความนะคะ Cut Loss ควรทำหรือไม่นะคะ บทความนี้ ตีพิมพ์เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองศูนย์หนึ่งหก นะ หรือเมื่อ ห้า ปี ที่แล้วนะ โดย Finnomena ซึ่งนำบทความนะที่มาก็คือเว็บไซต์ของ หง value dot wordpress dot com ซึ่งก็คือเซียนฮงของเรานั่นเองนะคะ เซียนฮงเขียนบทความนี้ ด้วยตนเองนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะว่าเซียนฮงพูดถึงเรื่องของการ cut loss ว่าอย่างไรควรทำหรือไม่ค่ะ เซียนฮงนะคะก็บอกว่า cut loss เป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ดูจะเป็นปัญหาโลกแตกของคนที่อยู่ในตลาดหุ้น หลายคนซื้อหุ้นแล้วผิดทางก็ cut loss แล้วหลังจาก cut loss หุ้นก็ลงต่อไปแรง เขาก็จะบอกว่าการ cut loss เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่หลายคนซื้อแล้วพอหุ้นตกก็ cut loss ไป ปรากฏว่าหลังจากนั้นหุ้นขึ้นไปเยอะมาก มุมมองของคนนี้ก็จะรู้สึกว่าการ cut loss เป็นสิ่งที่ไม่ดี ในมุมมองของผมนะเซียนหงบอกว่าการ cut loss นั้นไม่มีถูกหรือผิด แต่มันขึ้นอยู่กับมูลค่าที่เหมาะสมของหุ้น และเที่ยวบินในการวิเคราะห์ของนักลงทุนแต่ละบุคคลนั่นเอง เช่น บางคนซื้อหุ้น B โดยประเมินราคาเหมาะสมไว้ที่ สิบห้า บาท เขาซื้อตอนนั้นราคาอยู่ที่ สิบ บาท ถ้าหุ้นลงไปเหลือ เจ็ดบาทห้าสิบ เขาคิดว่าราคาที่ควรจะเป็นสูงกว่าราคาในปัจจุบันในราคาตลาดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะขายทำไม ถ้าสุดท้ายเขาคิดถูก ราคาหุ้นก็ขึ้นไปที่ สิบห้า บาท ประเด็นคือเขาต้องมั่นใจว่าเขามองไม่ผิด ตัววัดว่าเขาจะคิดถูกหรือผิดก็คือกำไรของบริษัทที่เป็นไปตามที่เขาคาดหรือไม่ เช่น ถ้าเขาคิดว่าหุ้น B จะทำกำไรจาก หนึ่ง บาทต่อหุ้นเป็น หนึ่ง จุดห้า บาทต่อหุ้น และให้ พี อี เหมาะสมที่ สิบ เท่า ถ้าเกิดว่าหุ้น B ทำกำไรโตจาก หนึ่ง บาทต่อหุ้นเป็น หนึ่งจุดห้า บาทต่อหุ้นได้จริง แต่ราคาหุ้นกลับลดลงเพราะภาวะตลาดย่ำแย่มาก นักลงทุนส่วนใหญ่เริ่มกลัวว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ อาจทำให้หุ้นบางตัวราคาลดลง แม้ว่ากำไรจะดีขึ้น แต่ในที่สุดแล้วถ้าหุ้นตัวนี้ดีจริง ราคาหุ้นก็จะกลับมาได้ ดังนั้นคนที่คัดลอสตอนหุ้นลงไปเหลือ เจ็ดบาทห้าสิบ ก็จะเป็นการขายที่ผิดจังหวะ แต่ในทางกลับกันถ้าหุ้น B ที่คิดว่ากำไรจาก หนึ่ง บาทต่อหุ้นจะเพิ่มเป็น หนึ่งบาทห้าสิบ แต่ดันไม่เป็นแบบนั้น กำไรดันลดลงไปเหลือเพียง ห้าสิบ สตางค์ แบบนี้ถ้าหุ้นลงไป เจ็ดบาทห้าสิบ ก็ควรคัดลอส เพราะถ้าหุ้นตัวนี้มี พี อี สิบ เท่าจริง หุ้นก็จะลงไปเหลือเพียง ห้า บาท ซึ่งที่ เจ็ดบาทห้าสิบ ก็ยังถือว่าแพง และที่ทุน สิบ บาท ถือว่าแพงมากๆ จะเห็นได้ว่านักลงทุนแนวพื้นฐานหุ้นควรคัดลอส ต่อเมื่อผลการดำเนินงานไม่เป็นไปตามคาดนั่นเอง แต่ที่สำคัญนักลงทุนไม่ควรซื้อหุ้นที่มีราคาตลาดสูงกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็น หลายครั้งแม้ผลประกอบการจะเป็นไปตามคาด แต่บางครั้งราคาหุ้นอาจขึ้นไปสะท้อนผลกำไรที่จะประกาศผลออกมาดีไปก่อนแล้ว ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนสูง ต้องดูเป็นเคส by เคส แต่ส่วนใหญ่ถ้าหุ้น พี อี สูงมากๆ เช่น เกิน ยี่สิบ เท่า ก็จะสะท้อนได้พอควรว่าหุ้นมีความคาดหวังสูง และในบางมุมการคัดลอสหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวธุรกิจที่เราลงทุนด้วย ถ้าเราลงทุนหุ้นค้าปลีก โรงพยาบาล หุ้นพวกนี้กำไรโตได้เรื่อยๆต่อเนื่อง จากการขยายสาขาหรือปรับค่ายา และโลกเราเข้าสู่ยุคที่มีคนสูงอายุเพิ่ม ทำให้สัดส่วนประชากรที่ซื้อยาสูงขึ้น หุ้นเหล่านี้จะมีปัจจัยที่ผลกำไรจะตกลง และไม่กลับมาที่เดิมอีกยากนะ ต่างจากหุ้น commodity หลายประเภทเวลากำไรลดหลายครั้งลดจนขาดทุน แม้เศรษฐกิจจะฟื้นตัว หุ้นเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถกลับมามีกำไรในระดับสูงได้อีกเลย ผมคิดว่าถ้าหุ้นที่เราถืออยู่เป็นประเภท Mega Trend ว่าในอนาคตกำไรจะโตต่อเนื่องจากพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไปหรือจากเหตุผลอื่นๆ ถ้าเราซื้อในราคาไม่แพง หุ้นเหล่านี้การคัดลอสอาจสร้างความผิดพลาดได้สูง เพราะสุดท้ายราคาหุ้นก็จะกลับมา แต่ถ้าเป็นหุ้นเก็งกำไร หวือหวาตามข่าว หุ้นแนวนี้ถ้าไม่ cut loss มีโอกาสเสียหายหนัก ข้อสรุปของผมก็คือ การจะ cut loss หรือไม่ขึ้นอยู่กับประเภทของหุ้นและเหตุผลว่าตอนซื้อคาดหวังอะไร และผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไร จบบทความดีๆนะจาก เซียนฮงหงแวลูนะคะ cut loss ควรทำหรือไม่นะคะแล้วก็มาถึงประสบการณ์ cut loss เพื่อซื้อหุ้นที่กำลังสะสมของคุณป้าเม่านะคะนี่เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้ค่ะ คุณป้าเม่าตั้งใจ cut loss หุ้นตัวหนึ่งนะคะเพื่อที่จะไปซื้อหุ้นอีกตัวหนึ่งที่กำลังสะสมอยู่ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สไลด์หน้านี้นะคุณป้าเม่าแคปหน้าจอพอร์ตหุ้นไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ นะคะปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะโอ้วันนั้นดัชนียังอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก จุดบวก สิบเก้า จุดอยู่เลยนะคะมีหุ้นตัวหนึ่งค่ะที่คุณป้าเม่า เริ่มสะสมตั้งแต่ช่วงท้ายๆเดือนมกราคมไม่ไม่ใช่ปลายเดือน หลังกลางเดือนค่อนมาทางปลายเดือนนะคะซื้อสะสมมาเรื่อยๆนะแต่ซื้อช่วงแรกก็คือมกราคมแล้วนี่คือวันที่แปดกุมภาพันธ์ก็ ผ่านมาแล้วประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์กำไรค่ะหุ้นตัวนี้ถือมา สองถึงสาม สัปดาห์กำไร หกพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะคะขออนุญาตตัดเปอร์เซ็นต์ออก เดี๋ยวจะรู้ว่าคุณป้าเม่ามีหุ้นน้อย <laughs> นะคะน้อยหรือมากนี่ ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับ มุมมองของแต่ละท่านนะบางทีเรามีหุ้นอยู่ หนึ่งหมื่น หุ้นเราคิดว่ามากแต่ว่าบางท่านที่พอร์ตใหญ่ก็จะมองว่าน้อยมากเลยก็เพราะฉะนั้นขออนุญาตปิดนะคะ ทีนี้ต่อมาในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ พอร์ตหุ้นก็ก็คือเมื่อกี้แปดกุมภาพันธ์ใช่ไหมคะอีกอีกแปดวันอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมาก็บวกจาก หกพัน กว่าเหลือ สามพัน กว่าค่ะแต่ว่าที่บวกลดลงนี่ จริงๆราคาก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะตั้งแต่มกราคมแล้วจนถึงตอนนี้ราคาก็ยังไม่ค่อยไปไหน เพราะฉะนั้นคุณป้าเม่าก็เลยทยอยซื้อสะสมเพิ่มและทุนอาจจะ สูงกว่าเดิมเล็กน้อยก็เลยทำให้กำไรลดลงนะคะทีนี้มาวันนี้ค่ะวันนี้จากที่เคยกำไร หกพัน กว่าบาทจากที่เคยกำไร สามพัน กว่าบาทวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะวันพุธ หกสี่นะคะ พอตัวนี้เริ่มติดลบแล้วค่ะ ติดลบ สองพันห้าร้อย บาทเมื่อเช้านี่เองตอน สิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะคะ ก็ขาดทุนแล้วจริงๆตอนซื้อใหม่ๆก็ขาดทุนแล้วค่ะขาดทุนแล้วก็ถือมาสักพักก็เริ่มได้กำไรแล้วก็ถัวเข้าไปอีกก็ขาดทุนขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในระดับ พันหลักพัน ยังไม่ถึงหมื่นขาดทุนยังไม่ถึงหมื่นกำไรก็ไม่ถึงหมื่นนะคะแต่วันนี้ขาดทุนแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าบาทนะคะทีนี้ วันนี้เกิดความรู้สึกอยากถัวหุ้นตัวนี้นะซื้อหุ้นที่กำลังสะสมเพิ่มแต่ไม่มีงบค่ะทำอย่างไรดีค่ะเพราะว่า จริงๆช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ กำลังจะมีการประประกาศแล้วก็จ่ายเงินปันผลกันใช่ไหมคะแต่ว่าหุ้นหลายๆตัวก็เริ่มประกาศ ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ให้สิทธิ์ปันผลไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ากว่าจะได้เงินนี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปลายเดือน เมษายนหุ้นบางตัวก็ใจร้ายนะจ่ายปันผลจริงๆเนี่ยประมาณเดือนพฤษภาคมนี่คุณป้าเมาต้องรออีก สองเดือนนี่ คิดว่ารอไม่ไหวแน่ เป็นคนใจร้อนดูเหมือนใจเย็นแต่ใจร้อนไงเพราะว่า เชื่อว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยที่คุณป้าเมาเก็บสะสมมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะจริงๆก่อนเก็บสะสมเนี่ยคุณป้าเมามีทำคลิปคลิปหนึ่งคุณป้าเมาไม่ได้รู้จักหุ้นตัวนี้มาก่อนเลยนะแต่ว่าตอนทำคลิปเนี่ยก็ต้องไปเสิร์ชหา ข้อมูลหาคอนเทนต์เพื่อว่าจะทำคลิปอะไรดีก็ไปเจอข้อมูลหนึ่งซึ่งในคลิปนั้นนะมีการ พูดถึงหุ้น ที่มีโอกาสเติบโตหลังวิกฤตนี้เนี่ยประมาณอาจจะไม่ได้ละกี่ตัวน่าจะสิบกว่าตัวแล้วก็คุณป้าเมาก็มีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่รู้จัก ก็เลยไปเจาะลึกคือหุ้นหลายๆตัวในในคลิปนั้นจะรู้จักแต่มีอยู่ตัวหนึ่งหลายตัวเหมือนกันสองสามตัวไม่รู้จักแต่ตัวหนึ่งนี่สะดุดมากๆเพราะว่าพอไม่รู้จักก็จะไป เสาะหาดูว่าเป็นหุ้นอะไรทำอย่างไรแล้วทำไมถึงมีการเชียร์หุ้นในในบทความนั้นๆซึ่งบทความนั้นเนี่ย เป็นบทความที่ตีพิมพ์ตั้งแต่โน่นกันยายนถ้าจำไม่ผิดนะกันยายนสองห้าหกสามแต่คุณป้าเมานำมาทำคลิปตอนเดือนมกราคมนะพอทำคลิปเสร็จปุ๊บก็เข้าไปซื้อหุ้นตัวนั้นก่อนเล็กน้อยนะซื้อดูแต่ว่าซื้อแล้วก็ยังอยู่นิ่งการที่อยู่นิ่งมาตั้งแต่เดือน คุณป้าเมาก็ดูราคาย้อนหลังถึงของเดือนกันยายนก็ยังอยู่เท่าเดิมไม่ไปไหนแล้วก็เข้าไปดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่โน่นนี่นั่นนะปรากฏว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยคุณป้าเมาดูดูจากราคาหุ้นดูจาก volume ดูจาก free float อะไรต่างๆด้วยนะก็มีความรู้สึกนะสงสัยว่าเจ้ากำลังเก็บหุ้นคุณป้าเมาก็เลยอยากเก็บหุ้นตามเจ้าก็นี่คือเหตุผลง่ายๆแล้วก็เป็นหุ้น ที่สำคัญเนี่ยเป็นหุ้นเขาเรียกว่า turnaround นี่ เอฟ ซี คุณป้าเมานะคุณคุณตะกิฟนี่จะรู้จักคุณป้าเมาดีว่าเป็นคนที่ชอบ ลงทุนในหุ้น turnaround เพื่อหวังว่าหุ้นที่เคยย่ำแย่มาก่อนนะคะ แล้วก็มาดีเสร็จแล้วมาแย่ ขออภัยหุ้นที่เคยดีมาก่อนแล้วมาแย่แล้ว ตอนนี้มีเรื่องราวสตอรี่ที่มีโอกาสที่จะทำให้หุ้นตัวนี้ดี ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เลยชอบหุ้นประเภทอย่างนี้แต่ว่าเคยถูกหลอกก็ก็หลายครั้งนะว่าไม่ไม่ได้ turn around จริง อย่างเช่น เมื่อ ต้นปีช่วงวิกฤตเนี่ยคุณป้าเม่าก็ดูหุ้นไทยคมตัวหนึ่งก็ก็หวังว่าจะเป็นหุ้น turn around ก็เข้าไปซื้อ มีช่วงที่ราคาขึ้นไปสูงๆที่ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ ตอนนั้นก็กำไร สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ราคาย่อลงมาก็กำไรหายไปแต่ไม่เป็นไรก็ได้เงินปันผลมาปลอบใจนะคะก็ทีนี้ วันนี้ค่ะราคาหุ้น พอร์ตหุ้นจากที่เคยกำไรก็ลดลงแล้วก็คุณป้าเม่าก็ไปเจาะดูเพื่อความมั่นใจก็เชื่อว่าราคาเนี่ยนิ่ง ขึ้นลงไม่เท่าไหร่นะคะก็อยู่ประมาณอย่างนี้มาหลายเดือนแล้วก็คิดว่า อยากจะซื้อถัวก่อนที่งบการเงินจะออกเพราะงบการเงินเนี่ยใกล้จะออกแล้วไม่ ไม่ภายในสัปดาห์นี้ก็เป็นอย่างช้าวันที่หนึ่งมีนาคมเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็เดาว่างบจะต้องออกมา ไม่ไม่แย่เกินไปน่าจะออกมาดีเพราะว่าสองปีมานี้ก็เริ่มกำไรก่อนหน้านี้ขาดทุนอะไรประมาณอย่างนี้จริงๆตอนที่คุณป้าเม่าทำคลิปนะคะแต่แต่ก็ไม่ได้เฉลยว่าหุ้นตัวไหนที่คุณป้าเม่าสนใจแล้วก็กำลังเล็งอยู่แต่ว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเดาถูกค่ะก็ลองไปหาดู คุณป้าเม่าขออนุญาตไม่ไม่ไม่บอกชื่อหุ้นนะคะเพราะจะเป็นการชี้นำซึ่งไม่ใช่นโยบายของคุณป้าเม่าอยู่แล้วเพราะว่า หากคุณป้าเม่า วิเคราะห์ผิดคิดผิดนี่รับผิดชอบ ไม่ไหวนะ สำหรับตัวคุณป้าเม่าเองเนี่ยพร้อมที่จะ เสี่ยงแล้วก็ยอมขาดทุนตรงนี้แต่ว่าก็ด้วยเงิน จำนวนไม่เยอะนะเพราะฉะนั้น เวลาคุณป้าเม่าพูดถึงหรือวิเคราะห์หุ้นตัวไหนก็ จะให้ข้อมูลที่ให้ท่านไปศึกษาต่อถ้าท่านสนใจนั่นเองค่ะแต่ในคลิปนี้เนื่องจากคุณป้าเม่าซื้อแล้วนะคะแล้วก็กำลังซื้ออยู่ ก็คิดว่าไม่เหมาะที่จะมา บอกว่าเป็นหุ้นตัวไหนแล้วก็หวังว่าท่านคงจะไม่โพสต์ถามเพราะคุณป้าเม่าก็คงขออนุญาตไม่ตอบนั่นเองนะคะก็อยากทราบก็ลองไปค้นหาคลิปดูแล้วขออนุญาตไม่บอกคลิปด้วยนะถ้าใครที่ฟังคลิปนั้นนะคะก็น่าจะพอพอเดาได้นะแต่ก็ใครที่ฟังคลิปของคุณป้าเม่าต่อเนื่องก็ในแต่ละคลิปเนี่ยถึงแม้ว่าคุณป้าเม่าจะตั้งชื่อคลิปเป็นอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยก็ ในคลิปอย่างอย่างคลิปนี้ก็จะมีสอดแทรก เรื่องราวต่างๆที่เชื่อว่าบางบางเรื่องบางประเด็นเนี่ยแม้แต่บางประโยคเนี่ยอาจจะทำให้เราเอ่อเกิดแรงบันดาลใจอะไรดีๆแล้วก็ทำให้ เกิดความ มุ่งมั่นที่อยากจะ เรียนรู้ ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของ หุ้นอะไรต่างๆด้วยเช่นกันนะคะ ก็ ต่อค่ะก็อยากจะถัวและซื้อหุ้นที่กำลังสะสมเพิ่มแต่ไม่มีงบทำอย่างไรดีตอนนี้ก็เกิดไอเดียแล้วว่าทำอย่างไรดีถ้าใครติดตาม คลิปที่คุณป้าเม่าพูดคุยกับโค้ชหนุ่มแล้วก็คุณโอมสิริในรายการ The Money Growth นะคะก็ คุณป้าเม่า จะมีคุยในเรื่องของ คิดเรื่องของการหาเงินได้ นะคะซึ่งในคลิปนั้นบอกว่าอะไรก็ลองไปติดตามดูคลิปนี้ก็คิดออกแล้วค่ะ นี่ค่ะขายหุ้นตัวหนึ่งเพื่อเอามาถัวหุ้นที่กำลังสะสมนะคะตอนเช้าเนี่ย สิบนาฬิกายี่สิบนาทีคุณป้าเม่าขายหุ้นตัวหนึ่งนะคะแมทช์แล้ว ที่ สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีซื้อปุ๊บนะคะก็ ขายปุ๊บเนี่ยซื้อหุ้นต่อตัวที่กำลังสะสมทันทีเลยไม่รอแล้วนะคะ ขายปุ๊บซื้อปั๊บนั่นเอง แต่ไม่ได้ขายทำกำไรหรอกนะคะ นะคะแต่ cut loss ค่ะเดี๋ยวขอร้องไห้ทำใจแป๊บนะซึ่งปกติไม่ใช่วิสัยของคุณป้าเม่าที่จะ cut loss หุ้น ง่ายๆนะคะแล้วก็โดยเฉพาะหุ้นตัวที่ cut loss เนี่ยถือมาหลายปีมาก รับเงินปันผลก็คิดว่าน่าจะคุ้มทุนแล้วแต่ตอนนี้ เป็นเป็นหุ้นในกลุ่มเดี๋ยวค่อยเล่าในสไลด์ต่อไปนะก็เป็นการ cut loss แล้วก็ ขาย cut loss หุ้นตัวหนึ่งขาดทุนทันทีค่ะ หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกท่านซึ่งปกติคุณป้าเม่าก็ไม่ไม่ ไม่ไม่ขาย cut loss ไม่ทำแบบนี้อยู่แล้วนะโดยเฉพาะ cut loss และขาดทุนทันที หกหมื่นห้าพัน แล้วก็เราจะไปคาดหวังหุ้นตัวที่เราเข้าไปสะสมใหม่เนี่ยจะทำกำไรให้ หกพันห้าร้อย เอ่อ หกหมื่นห้าพัน บาทนี่ ไม่ทราบจะรอไปนานแค่ไหนนะคะก็จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีแต่ว่าเนื่องจากคุณพ่อ ศึกษาค้นคว้าแล้วก็มีความเชื่อในระดับหนึ่งนี่เชื่อส่วนตัวว่าหุ้นตัวนี้ น่าจะมีโอกาส turn around ถ้า turn around ได้นะคุณประเมาขาดทุน หกพันห้าร้อย นี่อาจจะเออ หกหมื่นห้าพัน ขออภัย คือใจคิดแต่ว่าขาดทุนน้อยนะคะ หกพันห้าร้อย จริงๆขาดทุนเยอะค่ะ หกหมื่นห้าพัน นะคะก็ อืม รอดูนะเดี๋ยว ติดตามสไลด์นี้ต่อคลิปนี้ต่อนะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ขาดทุนทันที หกหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็หุ้นตัวนี้อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ปกติถ้าถ้าดูจากใน รายการที่คุณป้าเม่าพูดคุย The Money Growth ก็ ที่พูดถึงเรื่องของหุ้น ไอ ซี ที นั่นเป็นหุ้นหลักในพอร์ตจริงๆแต่ก็จะมีหุ้น อสังหาตัวนี้เป็นเป็นตัวเดียวนะที่ถืออยู่แต่ว่ารับเงินปันผลมาเยอะ แล้วนะแล้วก็ เชื่อว่าณตอนนี้ราคาก็อาจจะยังไม่ได้ขึ้นแรงๆเวลาถ้ามีงบก็อาจจะมาซื้อกลับก็อาจจะได้ราคาใกล้เคียงหรือแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าก็ยังดีกว่าตอนที่ถือสูงๆแล้วก็ขาดทุนก็เลย เลือกที่จะ cut loss หุ้นตัวนี้ไม่เลือกที่จะขายหุ้นที่ได้กำไรอยู่เช่นหุ้นไทยคมนะกำไรตอนนี้ก็หนึ่งร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะก็ไม่ขายแต่มาขายตัวที่ขาดทุนค่ะ นะพอซื้อปุ๊บ ราคาก็ลงต่อค่ะทุกท่าน อันนี้เป็นอะไรที่ นักลงทุนจะรู้สึกเศร้านะคะพอซื้อปุ๊บเราก็คาดหวังราคาขึ้นแต่นี้ซื้อปุ๊บราคาลงต่อค่ะ จากเมื่อเช้าเนี่ยตอน สิบนาฬิกายี่สิบกว่านาทีขาดทุน สองพัน กว่าพอซื้อเพิ่มถัวเฉลี่ยนะราคาลง ขาดทุนเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น บาทค่ะและนี่ก็คือขาดทุน cut loss หกหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ยังมาขาดทุนหุ้นนี่อีก หนึ่งหมื่น บาทกลายเป็นเท่าไหร่นะคะเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน ขาดทุนเพิ่มขึ้นค่ะ วันนี้ไม่ใช่วันที่ดีของคุณป้าเม่าเลยนะคะ ก็อยากถัวเพิ่มอีกแต่ไม่มีงบอีกทำไงต่อเพราะว่า ถัวตอนเช้าขาดทุน สองพัน กว่าถัวเพื่อที่จะให้ขาดทุนลดลงแต่ดันขาดทุนเพิ่มขึ้นนะคะก็ ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าแบบนี้เนี่ยราคาลงมาตรงนี้น่าจะถัวเพิ่มอีกนะแต่ไม่มีงบทำอย่างไรดีก็ช่วงบ่ายก็ไอเดียกระฉูดอีกแล้วค่ะขายหุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะขายปุ๊บก็ซื้อปั๊บเหมือนเดิมขายตอน สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะแล้วก็ขายปุ๊บนะแมทช์ปั๊บเนี่ยก็ตั้งคำสั่งซื้อต่อเลยเพราะว่าพอขายปุ๊บก็จะมีเงินเข้ามาในพอร์ตเราก็ซื้อต่อได้ทันทีเลยนะคะแมทช์ทั้งซื้อทั้งขายนะคะ ก็เป็นการ cut loss อีกครั้งค่ะทุกท่านขอร้องไห้ทำใจอีกแป๊บนะคะขาดทุนอีกแล้วค่ะ ขาย cut loss หุ้นตัวที่สองขาดทุนทันที สี่หมื่นสองพัน กว่าบาทค่ะนี่ค่ะ สี่หมื่นสองพัน กว่าบาทแต่ cut loss ครั้งนี้นะแล้วก็ซื้อถัวเพิ่มเนี่ย ขาดทุนลดลงค่ะจาก หนึ่งหมื่น บาทเหลือขาดทุน สามพัน กว่าบาทนะคะแต่ว่าหุ้นตัวที่ cut loss ตัวนี้เนี่ยวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ก็ได้ปันผลแล้วหุ้นตัวนี้คุณป้าเม่าถือมา ถือมาสิบ ปีสิบเอ็ดปีแต่ก็ยังขาดทุนตัวนี้กับตัวเมื่อกี้จริงๆนะเตรียมนะเตรียมโยนใส่กรุนะแต่ว่ายังไม่ทันได้โยนใส่กรุนะฮะวันนี้ก็มาคัดลอสซะก่อนนะหวังว่าราคาจะไม่เด้งขึ้น นะคะก็รับ เงินปันผลจริงๆเงินปันผลเนี่ยทำให้จริงๆไม่ขาดทุน นะคะแต่ว่าก็หมดโอกาสในการที่จะ นำไปลงทุนหุ้นตัวอื่นวันนี้ก็เลยคัดลอสไป นะคะซึ่ง หุ้นตัวนี้อยู่ในกลุ่ม commodities นะ <laughs> เป็น เป็น commodities แล้วก็เป็นในกลุ่มพลังงานนะคะซึ่ง เป็นหุ้นวัฏจักรมีขึ้นมีลงซึ่งคุณประเมา cut loss ไปครั้งนี้เนี่ยก็เช่นเช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวถ้าได้รับเงินปันผลอีกสองเดือนก็ถ้าราคายังยังไม่ได้ไปไหนก็อาจจะกลับมาซื้อให้เท่าเดิมในพอร์ตเหมือนกับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกับที่เซียนต่างๆเขาชอบทำกันขายออกไปแล้วก็ไป ขายสูงๆมาซื้อคืนต่ำๆทำเนียนๆเหมือนไม่ได้ไม่ได้ขายหุ้นออกไปแต่ของคุณป้าเมานี่ไม่เนียนค่ะเพราะว่าขายขายต่ำแล้วเดี๋ยวไปซื้อคืนอาจจะซื้อสูงนี่ทำตรงข้ามกับเซียนทุกประการเลยนะคะ เสร็จแล้วก็อันนี้สรุปของวันนี้ทั้งหมดนี่ตอนเช้ามีการขายไปรอบหนึ่งขายปุ๊บซื้อปั๊บแล้วก็มีเหลือเศษเงินก็ไปซื้อมีเศษเงินก็ซื้อหุ้น โอ อาร์ มาห้าหุ้นค่ะเศษเงินซื้อเศษหุ้นนะคะซื้อมาห้าหุ้นที่ราคาสามสิบบาทยี่สิบห้านะจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีซื้อเศษเศษอยู่จำนวนหนึ่งรวมแล้ววันนี้น่าจะมีอยู่ สามสิบหุ้นหรือเปล่านี่ จำไม่ได้แล้วนะคะก็เวลามีเศษหุ้นในพอร์ตนี่คุณป้าเมาไม่ชอบให้ค้างไว้ <laughs> ก็จะหาดูตัวไหนน่า ซื้อเศษหุ้นมา ไว้ดูราคาแล้วก็นี่คือช่วงบ่ายที่ซื้อที่ขายหุ้นตัวที่สองแล้วก็ขายปุ๊บซื้อปั๊บตอนเช้าขายปุ๊บซื้อปั๊บแล้วก็นี่ก็ หุ้นเล็กๆน้อยๆเศษหุ้นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้นำมาให้ดูเพราะว่า เกรงจะเป็นการชี้นำด้วยนะแต่ว่า โอ อาร์ เนี่ยเป็นหุ้นที่ ตอนนี้ก็อยู่ในกระแสอยู่แล้วก็เอามาให้ดูได้นั่นเองนะ ทีนี้อีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาค่ะก่อนตลาดปิดค่ะ หุ้นพอร์ตนี้เริ่มกำไรแล้วค่ะทุกท่านจำได้ไหมคะเมื่อตอนเช้านะยังขาดทุน หนึ่งหมื่น บาทเริ่มต้นจากขาดทุน สองพันห้าร้อย มาเป็นขาดทุน หนึ่งหมื่น บาทถึงแม้ หนึ่งหมื่น บาทนี่ถึงแม้จะ ถัวด้วยการ cut loss หุ้นตัวแรกนะคะพอ cut loss หุ้นตัวที่สองนี่นำโชคมาให้เลยค่ะราคาขึ้นค่ะพอร์ตกำไร ห้าพัน กว่าบาทค่ะพอร์ตเขียวเลยนะคะอืม อันนี้เริ่มดีละ ทีนี้หลังจากนั้นตลาดก็ปิดเมื่อกี้นี่คือตอน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตอน หุ้นเริ่มได้กำไรพอร์ตเป็นสีเขียวสำหรับหุ้นตัวนี้ที่คุณป้าเมาสะสมอยู่นะฮะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พอ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีตลาดปิดแล้วค่ะวันนี้ตลาดปิดติดลบนะช่วงเช้านี่ติดลบประมาณ สิบสี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนเปิดมานี่ยังบวกอยู่เจ็ด จุดนะคะแล้วก็ ก่อนตลาดปิดช่วงเช้าก็ติดลบ สิบสี่จุดหกเจ็ด จุด นะเมื่อกี้พูดเปอร์เซ็นต์พูดผิดแล้วก็ช่วงบ่ายก็อยู่ในแดนลบ ตลอดทั้งบ่ายนะคะแล้วก็ปิดที่ติดลบ เก้าจุดห้าศูนย์ จุดคิดเป็นติดลบ ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ วันนี้ตลาด ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดเมื่อวานนี่ขึ้นนะยี่สิบ จำไม่ได้ไม่ใช่ยี่สิบจำไม่ได้แล้วค่ะแต่ปิด หนึ่งพันห้าร้อย จุด หนึ่งพันห้าร้อย เป๊ะนะมีเศษนิดหน่อยจุด เสร็จแล้วเช้านี้ก็ขึ้นต่อ <laughs> พวกเราก็ ก็ดีใจกันคิดว่าจะไปต่อที่ไหนได้เป็นการสับขาหลอกของเจ้านะแล้วก็ทุบลงมาขายหุ้นทิ้งนั่นเองนะคะวันนี้มีมูลค่าการซื้อขาย เก้าหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่ ดีพอสมควรนะไม่ถึงกับเยอะมากแล้วก็ไม่น้อยค่ะ สรุปการ cut loss และพอร์ตหลังตลาดปิดนะ cut loss ครั้งที่หนึ่งติดลบนะขาดทุน หกหมื่นห้าพัน กว่าบาท cut loss ครั้งที่สองขาดทุน สี่หมื่น กว่าบาทรวม total loss ที่ cut loss ในวันนี้คือ หนึ่งแสนกับ เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยครั้งแรก หกหมื่น กว่าบาทครั้งที่สอง สี่หมื่น กว่าบาทรวม total หนึ่งแสน กว่าบาทนะคะหุ้นที่กำลังสะสมปิดท้ายตลาดก็ขาดทุน สามพันหกร้อย กว่าบาทนะคะ ก็ เป็นการ cut loss ที่ เยอะ ที่สุดที่คุณป้าเม่าเคย cut loss มานะขาดทุนวันเดียว หนึ่งแสน กว่าบาทนะแต่ว่าเป็นการ cut loss ที่คุณป้าเม่านะก็หวังว่าจะ ไปถึงเป้าหมายตามที่ คาดเอาไว้นะคะก็ เมื่อถึงตอนนั้นนะคุณป้าเมาก็จะมาอัปเดตพอร์ต นะคะแล้วก็เราก็จะได้พบกันใหม่ ว่าหุ้นตัวที่คุณป้าเมาพูดถึงคือหุ้นอะไรซึ่งอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนเป็นหลายไตรมาสหรือเป็นปี รอกันได้ไหมคะเพราะว่ามันจะเป็นหุ้นที่ เป็นกรณีศึกษาที่ดีนะคะแต่ตอนนี้ขอความกรุณาอย่าถามว่าเป็นหุ้นอะไรนะคะเพราะว่าอดทนรอนิดนึงหรือถ้าท่านจะไป ติดตามฟังคลิป เดือน เดือนมกราคมนะถ้าพบแล้วก็เจอหุ้นตัวนี้ก็ลองสนใจแล้วก็ลองนำไปศึกษาต่อนะคะทีนี้เป้าหมายของคุณป้าเมาสำหรับหุ้นตัวนี้แล้วก็จะนำมาอัปเดตพอร์ตก็คือเป้าหมายที่หนึ่งกำไรเกินหนึ่งเด้ง นะคะเป้าหมายที่สองคือขาดทุนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาทำคลิปว่าโอ้หุ้นแบบนี้เนี่ยมันไม่ดีนะคะมันเอ่อ turn around เนี่ยหลอกเราจริงๆแล้วไม่ turn around นะ turn down ซะมากกว่าเพราะฉะนั้น จะพบกับคลิปที่คุณป้าเม่าจะทำอัปเดตหุ้นตัวนี้อีกครั้งในสองกรณีคือกำไรเกินหนึ่งเด้งแล้วก็ขาดทุนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ คำเตือนนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะท่านที่ชอบวิธีการเล่าเรื่องของคุณป้าเม่านะคะก็อย่าลืม กดติดตามกด subscribe like share ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคลิปแบบนี้อีกนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ